นี่ไข่เค็มนี่ก็
อืม อันนี้
380
อันนี้คืออะไร อันนี้
ตัวกรอบแก้ว163อันเอ้ย160
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดขายส่งขนมนะคะ ที่วัดประดูสาย1นะคะ ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าเขาขายขนมอะไรนะคะ เราไปเจาะที่ร้านเลยนะคะ เลยนะคะ
ซื้อขนมอะไรก็มาเลยจ้าขนมของที่นี่เป็นราคาส่งทั้งนั้นเลยจ้า
ค่ะ ค่ะเจ๊ร้านขนมอะไร
ร้านขนมร้านลุงแดงจ้าเชิญมีของ ทุกอย่างเลยค่ะมีแบบของแบบเป็นของแห้งนะคะ
ของแห้งขนมแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะขนมแห้ง
มีกี่ชนิดคะเจ๊เนี่ย
มีหลายชนิดเลยค่ะมีแบบ
ค่ะ
กรอบแก้ว
มี
โอนมาให้แล้วไง
นี่เลยนะ
หนูไม่ได้ไม่โอนให้จ่าย ไม่รู้โอนไปแล้ว
มี
นี่อันนี้แซนด์วิชค่ะอันนี้กรอบแก้ว
แซนด์วิช ค่ะ
อันนี้ขนมเพชรจ้ามีนางเล็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆเจ๊นี่อะไรนะ เกาะ
อันนี้ขนมปังกระเทียมจ้ะ
อันนี้
มีสายไหมมีข้าวโพด
มีข้าวโพด
มีนางเล็ดค่ะ
มีนางเล็ด
นางเล็ดหลายอย่างแล้วก็มีพวก ขนมขาไก่ขาเล็กขาใหญ่พวกขนมของเด็กๆค่ะ
ค่ะ อืม อืม เยอะเลยกล่องเท่าไหร่คะเจ๊เนี่ย
อันนี้190ราคาส่งนะคะ
ราคาส่งคือเท่าไหร่นะ
ค่ะ 190
190
ค่ะ
มีกี่ถุงคะ
20ค่ะ
20ถุงตกถุงละ10กว่าบาทเนาะ
ค่ะแล้วก็อันนี้ลัง20ชิ้นก็200ค่ะ
อ๋อ
นางเล็ดนะคะ
อืม ราคาไม่เท่ากันใช่ไหม
ราคาส่งค่ะไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันแล้วแต่แบบนั่นใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นขนมแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ จากยาซอก็ไม่กี่บาทของนี่ลงมาหน่อยร้อยละ16 26 16 16อันราคา100กว่าบาทค่ะ
อืม อืม16อัน100กว่าบาทนี่เลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อเราของ
มันไม่ถึงอันนี้ก็ 114 บาท
อืม อันนี้คือขนมเขาเรียกว่าขนมอะไรนะแท่ง
12 ชิ้น ข้าวโพดแท่งค่ะข้าวโพดกรอบ
ข้าวโพดแท่ง
ข้าวแท่ง
อืม
ตาข่ายพวกขนมไอ้
อืม ส่งอย่างเดียวเนาะ
ก็ฮานามงฮานามิ
เราส่งต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะเจ๊
อัน ได้ค่ะแล้วแต่เขามาซื้อมีหมดค่ะส่งทั้งปลีกทั้งส่ง
อืมนี่เลย ทั้งวีทั้งส่งใช่ไหมอืม
จ้า
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะพวกเนี้ย
190ค่ะ
190เหมือนกัน
ค่ะเหมือนกันอันนี้
มี 20 ห่อ
ลัง30ชิ้นตกชิ้นละ10 บาท300ค่ะโรตี
มันคืออะไรคะ อ๋อ มันคือโรตีกรอบใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ นี่เลยโรตีกรอบ
ไอ้ตรงนี้ขนมนะคะ ไข่เค็มนี่ก็
อืม อันนี้
380
อันนี้คืออะไร อันนี้
ตัวกรอบแก้ว163อันเอ้ย160
อืม
20ชิ้นค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะลูก
ลังละ100
ลังละ100หมดเลยเนาะ มีเลยนะ ตัวแปบลังละ100เอามา อยากกิน
อยากกินอันนั้นน่ะ
เออ นี่นะลังละ100หมดเลยนะ เก็บได้3วัน โอ้โทษค่ะ อือหือ
ขายจนหลงราคา
<laughs> ขายจนหลงราคาเลย แล้วอย่างเงี้ยคะเจ๊
ก็เป็นขนม ลังละเท่าไหร่200 กว่าเท่าไหร่พลอยลังเท่าไหร่พลอย
220แต่ถ้าเป็นพวกนี้ อันนี้มันมีกี่กล่องอะคะ10กล่องนะเออกล่องละ100อืม อือหือ อือหือ
8 9 4ค่ะ
นี่สาคูก็มี อันนี้อะไรคะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยแถวละสี่หมดเลย นับดิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อืม ขนมปัง แล้วอย่างนี้กล่องเท่าไหร่อะคะ
หายไปไหนอัน
220อันนี้220หมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ถ้าเป็นข้าวขนมปัง220เนาะ อือหือ นี่เลยนะคะ เยอะแยะ เรามีทั้งหมดกี่ชนิด ได้นะ
มีหลายอย่าง
ประมาณเป็นร้อยไหม500ชนิดได้ไหม ไม่ถึง
ที่ร้าน ลูกค้าถามมีขนมประมาณกี่ชนิด ประมาณ20 กว่าชนิดอะค่ะ
20กว่าชนิดเนาะ โอ้ นี่เลยนะคะ มา ซื้อได้นะคะ ซื้อขายส่งร้านลุงแดงนะคะ นี่เลยนะคะ อือหือ จะซื้อไปขายก็กำไรเยอะเลย นี่เลยนะคะ ของสดเก็บได้3วันนะคะ นี่เลย อืม ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาเองเลยใช่ไหมเนี่ย ลูกค้าต่างจังหวัดเราก็ส่งเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะมาซื้อเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่อะไรอะคะ เป็นขวดขวดถั่วเหรอ
ถั่วค่ะ
อ๋อ ถั่วกล่องห่อเท่าไหร่อะคะ มีเท่าไหร่ 20
เท่ากันค่ะ
20ไหม20ขวด
20 ขวดค่ะ
อืม20ขวด200 200อืม โอเค โอเค นี่คือร้านขนมลุงแดงนะคะ ต้องถึงเวลาเขาใช่ไหม เรานึกว่าใครจะขายก็ขายได้เลย ไม่ใช่เลย
เลือกมาได้เลยค่ะ เลือกมาได้เลย
อ๋อ อ๋อ โอ้โห ดูดิ น่ากินนะ <laughs> อยากกินลอดช่อง แต่กินไม่ทัน กลัวกินไม่ทัน
น้องคิดตามให้พี่เลย
นี่ดูดิ อือหือ นี่เลย อือหือ อันนี้มาซื้อใช่ไหมคะ อืม นี่เลยนะ อือหือ อืม นี่เลยนะ นี่เลยนะ นี่มาส่ง จุดหมายปลายทางที่ไหนคะเนี่ย
ของสด แล้วไอ้พวกนี้ส่วนมากจะเป็นของพวกโรงเรียน
อืม ของแห้ง ของแห้งโรงเรียน
ส่วนมากจะเป็นโรงเรียนแล้วก็
ค่ะ อืม
เนี่ยพวกโรงเรียนพวกขนมสั่งพวกโรงเรียนเขาสั่งพวกเด็กนักเรียนนมขนมปัง
อืม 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 ของแห้งอืม เออใช่ใช่อ๋อ
ใช่ แล้วแต่ส่วนมากจะเป็นขนมปังอาหารโรงเรียน
ส่วนใหญ่ทั้งเป็นทั้งพ่อค้าทั้งโรงเรียนมาสั่งเหรอคะ
พวกใช่ใช่เขาจะมาแล้วแต่เขาค่ะ
อืม นี่เลยขนมเราเยอะเลยนะ เอาเจ๊ชื่อร้าน
ค่ะก็วันเสาร์อะวันเสาร์ร้านค้าหยุดเขาจะมีมาส่งปกตินี่ล้นร้านเลยค่ะ
อืม อ๋อ
ล้นร้านเลยค่ะ
นี่ของเรานี่ถึงโน่นเลยใช่ไหมคะ จากนี่ถึง
ก็เนี่ยสองล็อกนี่นะ
อ๋อ ของเจ๊ไม่หยุดวันไหนเลยเหรอ
ไม่หยุดสักวันเลยค่ะ
<laughs> หยุดแล้วไม่ได้ตังค์
ค่ะ
โอเคเจ๊ฝากร้านเลยค่ะชื่อ
ค่ะขอบคุณนะคะรวยๆเช่นกันนะ
รวยๆเช่นกัน เจ๊มีเบอร์โทรไหม
ร้าน มี เบอร์โทรร้านลุงแดงนะคะ ที่ร้านลุงแดงจะบอกเบอร์นะคะ
<laughs>
จำเบอร์ที่
นี่เลยนะคะ ขนมเยอะลูกค้ามาซื้อเยอะแล้ว ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะ
บอกเบอร์ให้นะคะ 4
064
963
ค่ะ
6414ค่ะ
ค่ะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยไหม
เบอร์ไลน์ด้วยเบอร์
เบอร์ที่ร้านด้วยนี่เลยนะคะ
แล้วก็ โทรด้วยค่ะชื่อกุ้ง
ใคร ค่ะ คุณกุ้งนะ ใครจะมาซื้อขนมก็มาได้นะคะ ที่ร้านลุงแดงนะคะ
ค่ะร้น
ทางเข้าปากทางเลยนะคะ
ร้านขนมใช่
ปากทางเข้าเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตลาดนี้เขาเปิด
มาได้ทุกวันไม่เวียนอยู่ค่ะ
ไม่หยุดเลยร้านลุงแดงไม่หยุดเลยเปิดตั้งแต่กี่โมงนะเนี่ย
ก็พอเขาเปิดให้เปิดขายได้ก็ตั้งแต่ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งถึงกี่โมงคะ
ถึง3 ทุ่มอาหารคนเขาไม่เลือกก็จะ
ก็ประมาณนี้นะของก็หมดแล้วเนาะมาช้าก็นั่นน่ะแต่มาเปิดได้ทุกวันนะคะ มีทั้งของแห้งของขนมสดนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือมาส่งใช่ไหม
ใช่มาส่งร้านนี้
อ๋ออ๋อไม่ใช่ร้านเราเหรอ
ไม่ใช่มีของสดสวยด้วยค่ะนี่
เอาแล้วร้านนี้กับร้านนี้ไม่ใช่ร้านเดียวกันเหรอ
อันนี้ร้านพี่นี่ร้านน้อง
เอาเหรอ <laughs> แต่ก็คือร้านลุงแดงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ร้าน
อ๋อ
มีร้านขนมสด
นี่ขนมเขาเรียกขนมปุยฝ้าย
ใช่คือใช่
อ๋ออันนี้มาส่ง อันนี้มาส่งที่ร้าน
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อคนทำมาส่ง อืมนี่เลยเนาะโอ้มาส่งกันแบบนี้เลยเนาะอ๋อนี่ใส่แบบนี้เลยเนาะอ๋อทำหลายอย่างนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ขนมชั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอืมแล้วอย่างเงี้ยเจ๊เท่าไหร่เนี่ย
ก็นี่ก็ลังละ100อ่ะ
อุ้ยทำไมเขาทำได้
เขาเรียกเหมือนทุเรียน
เออทุเรียนมันเป็นขนมอะไรขนมชั้นเหรอ
เรียก
ขนมชั้นทุเรียนค่ะ
อ๋อเหรอ
กินทุเรียนค่ะ
โอ้โห นี่เลยนะคะอือหือตลาดขนมขายส่งรับเงินสดอย่างเดียวนี่เลยขนมขายส่ง นี่เลยนะคะมาอุดหนุนได้นะคะ ปุยฝ้ายดูดิอื้อหือดูนี่แต่นี่คือของใส่บาตรของอะไรเนาะมันเก็บได้ไม่นาน ไม่โดนอ๋อของฝากของแห้งจะซื้อไปขายอะไรก็ได้ ใครจะซื้อไปขายไปทำกำไรก็ได้นะนี่เลย โอเค ดูดิสารพัดขนมเลย
ไข่เค็มนี่ก็
อันนี้
180
อันนี้คืออะไร อันนี้
ตัวปอกแก้ว160จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่นะลูก
ลังละ100
ลังละ ตลาดขายส่งขนมนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ขายส่งขนมอย่างเดียวนะคะ ที่วัดประดู่นะคะ เราไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่ขนม โอ้โห ขนมขายส่งทุกอย่าง
มานะ <chuckles> บอกให้มาดูเออเยอะแยะเลย
ขนมปังก็มีอ่ะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่เลย ขายยกลังกันแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ สถานที่แบบนี้เลยที่เขาขาย
โอ้โหรถ
นี่เลย ขายทุกมุมที่วัดประดู่นะคะ
ลอดช่องอะน่ากิน
ดูดิ
ขนมมันนี่ก็น่ากินแต่
ขนมแห้งก็มี โอ้ นี่มีหมดเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาขายปลีกเหรอ
ไม่รู้สิก็เขาแค่เปิดไม่น่าจะขายปลีก
น้องหญิง
นี่คุณเขาขายได้เลย15 บาท ปีโป้ปีอะไร
ยกละ100เลยค่ะพี่
โอ้
อืม
โอ้นี่เลย
นี่ขนมปังเนย
ดูดิขายส่งมีทุกอย่าง อยากได้อะไรขอให้บอกมีทุกอย่างเลย ดูดิโอ้โหขายยกกล่องแบบนี้เลย หุ่นกรอบเต็มเลยโอ้โหใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย นี่ เห็นไปส่งกันแบบนี้นะคะ ใหญ่จริงๆนี่เลยคึกคักบรรยากาศตอนกลางคืน นี่มันขนมไทยเลยนะ
ของทอดของอะไร
อ๋อ แต่เขาขายยกแล้วนี่เลยใช่ไหม
มันมี20 ชิ้น
นี่เลยนะคะเยอะไปหมดโอ้ยนี่เค้กฝอยทองเหรอ โอ้โหอยากจะได้อะไรละเนี่ยนี่คือโดนัทใช่ไหม ขนมเค้ก ดูดิ นี่เลยเยอะแบบนี้นะคะ ร้านนี้เป็นขนมปังเหรอ ขนมปังนี่อันนี้ก็มี
อย่างเงี้ยน่ากินดิ
ขนมปังเดี๋ยวเขาเนี่ย
อืม